พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและบทบาทแบ็กซ้ายจำเป็นในยุคของโค้ชธงชัยสุโกกีจะโชว์เหนืออะไรก็มิทราบได้นะครับแต่ว่าแม่เล่นตำแหน่งนี้ทำให้พิธิวัฒน์ฟอร์มตกตกต่ำดำดิ่งจดจับจับจดจดจ่ออยู่กับฟอร์มการเล่นที่ไม่ถนัดกับตำแหน่งนี้หรือไม่ครับท่านผู้ชมเบื่อจริงๆเลยกับโค้ชที่จับนักเตะเปลี่ยนตำแหน่งเล่นเนี่ยแม่ไม่คิดมาก่อนหรือไงว่าจะใช้นักเตะอย่างไรซื้อเข้ามาทำไมล่ะถ้างั้นตำแหน่งเดียวกันกับพิธิวัฒน์ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาถมที่หรือไงสำหรับ บี จี ในยุคนั้นแม่ในวงเราเขาบอลไทยก็พูดกันเหลือเกินครับบ้างก็ว่าโค้ชธงเขาไม่ได้ซื้อมีคนซื้อให้แม่ใจบุญสุนทานใจดีดีครับบ้างก็บอกว่าพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลฟอร์มตกต่ำก่อนหน้านี้ก่อนที่โค้ชธงจะเข้ามาซะด้วยซ้ำไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่ออัปเดตข้อมูลผลงานของทางช่องเราและฝากแล้วก็กดคอมเมนต์กันเยอะๆจัดหนักจัดเต็มกันมาเลยนะครับที่สำคัญดูโฆษณาให้จบไม่กดข้ามนะครับยาฮูหากจะนึกถึงชื่อของกองกลางชาวไทยที่มีฝีเท้าอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการลูกหนังแดนขวานทองพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลย่อมอยู่เคียงข้างกับสารัชอยู่เย็นวีรเทพป้อมพันธ์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีรดลฉ่ำรัศมีศิวกรเตียตระกูลและคนอื่นๆอย่างแน่นอนครับพิธีวัฒน์คือมิดฟิลด์ต้องย้ำนะครับว่าเป็นมิดฟิลด์นะครับไม่ใช่แบ็กซ้ายชาวระยองเติบโตมาจาก เจ เอ็ม จี Academy Thailand เจ เอ็ม จี Academy เป็นสถาบันฝึกฟุตบอลในระดับเยาวชนอายุน้อยๆจนกลายเป็นผู้เล่นที่โด่งดังมากมายไม่ว่าจะเป็นยายาตูเร่แชวินโยโซรามงการูและอีกมากมายระดับโลกที่คุ้นหูกันเลยทีเดียวจังหวัดที่มีต้นไม้ที่ชื่อกระทิงเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดและมีคำขวัญที่ว่าผลไม้ลดล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดเสร็จทุกรายเอ๊ะไม่ใช่ท่านผู้ชมเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอกนี่แหละครับคือจังหวัดระยองถิ่นบ้านเกิดของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ตามหลักฐานที่ปรากฏพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดปัจจุบันอายุยี่สิบเก้าปีสถานที่เกิดคือจังหวัดระยองประเทศไทยส่วนสูงหนึ่งเมตรหกสิบเอ็ดเซนติเมตรตำแหน่งที่ชอบเล่นที่สุดและเล่นถนัดที่สุดนั่นก็คือกองกลางตัวรับนะครับโค้ชปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง อยู่ เจ เอ็ม จี Academy และปี สองพั สิบสาม ย้ายเข้าสู่เมืองทองยูไนเต็ดในรั้วทันเดอร์โดมเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเขาคือหนึ่งในดาวจรัสแสงของรุ่นร่วมกับพิชาอุทาสุพรปินกาตาโพรวมไปถึงสุริยาสิงห์มุ้ยที่กวาดแชมป์มากมายในระดับเยาวชนแต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่กิเรนพยองในยุคนั้นมีเสือสิงห์กระทิงแรดมากมายในตำแหน่งของเขาอุดมไปด้วยกองกลางชั้นนำของประเทศณเวลานั้นกันเลยทีเดียวพิธิวัฒน์จึงตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ที่เชียงรายยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด เพราะว่าอยู่ที่เมืองทองได้ลงเล่นเพียง สาม นัดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ในระหว่างปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะย้ายจากเมืองทองสู่เชียงรายยูไนเต็ดนั้นเมืองทองให้ บี อี ซี เทโรศาสนะในขณะนั้นยืมตัวไปใช้งานซึ่งได้ลงเล่นทีเดียว ยี่สิบห้า นัดทำได้ สอง ประตูละครับในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวครับอยู่เชียงรายยาวนานเหลือเกินครับลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดทำไปได้ เก้า ประตูพร้อมกับได้รับปลอกแขนกัปตันทีมของเชียงรายยูไนเต็ดด้วยนั่นเองครับแฟนๆเชียงรายชอบเหลือเกินครับสำหรับนักเตะรายนี้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและมีโอกาสก้าวหน้าครับติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เด็กหนุ่มจากระยองยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก่อนจะพากวางโซมหาภัยในขณะนั้นพุ่งชนความสำเร็จทุกรายการโดยเฉพาะไทยลีกซีซั่น สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลให้เจ้าตัวได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลอีกด้วยนะครับแน่นอนว่ามันทำให้เขาติดทีมชาติไทยเป็นหนแรกในชีวิตนั่นเอง นับตั้งแต่นั้นเรื่อยมาพิธิวัฒน์ก็กลายเป็นขาประจำของทัพช้างศึกโดยเฉพาะช่วงที่อากิระนิชิโนะเป็นกุนซือเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบมิดฟิลด์คนนี้มากๆจนแทบจะจองตัวจริงแบบถาวรกันเลยทีเดียวทักษะดีเล่นง่ายวิสัยทัศน์กว้างไกลบอลสั้นบอลยาวแม่นยำอ่านเกมเฉียบขาดและที่สำคัญคือเรื่องของวินัยไม่มีหลุดตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีในสนามฝีเท้าของพิธิวัฒน์รุดหน้าขึ้นเรื่อยๆกระทั่งถูกบีจีปทุมยูไนเต็ดทุบคลังสโมสรเพื่อกระชากตัวเขามายืนเคียงข้างสารัชอยู่เย็นในรั้วบีจีสเตเดียมครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองตามหน้าเสือมันคือคู่มิดฟิลด์ในฝันแต่ผลงานของกระต่ายแก้วในฤดูกาลนั้นกลับเป็นไปในทางตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวจากผลงานที่ย่ำแย่ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับเดอะบูแมชชีนนักเตะชั้นนำทั้งไทยและเทศนะครับตบเท้าเข้าสู่สโมสรหลายรายเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่อิกอร์เซกาเยฟเฟรดดี้อันวาเรดานิโรเรนาโตเคริเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมิเมืองไทยนั่นก็คือชนาธิปสงกระสินนั่นเองครับรวมไปถึงธงชัยสุโกกีที่ถูกทาง บีจีปทุมยูไนเต็ดดึงมาเป็นเฮดโค้ชพร้อมภารกิจอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือแชมป์สถานเดียวเท่านั้นเมื่อบวกกับทรัพยากรที่มีอยู่นี่คือขุมกำลังที่สามารถคว้าทุกถ้วยในเมืองไทยได้ไม่ยากเลยทีเดียวแน่นอนว่าพิธิวัฒน์ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นเสาหลักหากไม่เจ็บหรือติดโทษแบนหรือพักแข้งอย่างไร ยังไงใน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงก็ต้องมีชื่อของเขาอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนสำหรับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล นัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่บุกไปเสมอโปลิศเทโร เอฟ ซี ในขณะนั้น สอง ประตูต่อ สอง มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปี มิดฟิลด์ตัวรับของ บีจีปทุมยูไนเต็ดอย่างพิธิวัฒน์ก็ออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับร่วมกับสารัตโดยมีชนาธิปเป็นเพลย์เมคเกอร์อยู่หลังแนวรุกนะครับทว่าเกมนั้นก็เป็นชะตาลิขิตอีกแล้วครับ พิธิวัฒน์ต้องมาเล่นเป็นแบ็กซ้าย โอ้แม่เจ้า เป็นแบ็กซ้ายจำเป็นหลังจากที่อันวาเรสลงมาแทนอภิสิทธิ์โสรดาในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งอันวาเรสนั้นเป็นมิดฟิลด์ในแดนกลางนะครับและอภิสิทธิ์เป็นแบ็กซ้ายที่ถูกเปลี่ยนตัวออกอ้าวแล้วจะเปลี่ยนลงมาทำไมเปลี่ยนพิธิวัฒน์ไปเล่นแบ็กซ้ายเฉยเลย โอ้ธงชัยเอ้ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่คุ้นตา เพราะว่าเขายืนปักหลักอยู่แดนกลางมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ และก็แทบไม่เคยขยับไปเล่นพื้นที่อื่นเลยหากไม่จำเป็นจริงๆ นั่นถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งหายนะของฟอร์มตกอันร่วงกราวรูดอย่างนี้ของพิธิวัฒน์นั่นเองครับท่านผู้ชม โอ้แม่เจ้าไปยืนแบ็กซ้าย การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เปลี่ยนจากกลางตัวรับตัวสำคัญของทีมออกไปเล่นด้านนอก แม่มันคนละเรื่องนะครับสำหรับแบ็กซ้ายกับกองกลางตัวรับละครับ แม้จะทำได้ละครับ แต่ว่าเทนฮากก็ทำให้เห็นแล้วว่าอัปราบัตนั้นคือยังไง แม่เอาไปเล่นแบ็กโอ้แม่เจ้าจะเป็นเทนฮากใช่ไหมเนี่ยธงชัยเอ้ยทำไปเล่นไป ดังนั้นการที่พิธิวัฒน์ต้องรับบทแบ็กซ้ายคงจะเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆของ บีจีปทุมเช่นกันละครับ ใช่หรือเปล่านะ แม่พอถึงเกมที่สองกับการเปิดบ้านพบกับประจวบ เอฟ ซี กลายเป็นว่าเขาต้องเล่นแบ็กซ้ายเช่นเดิมโอ้ แต่หนนี้แตกต่างนิดหน่อยเพราะว่ากระต่ายแก้วใช้ระบบกองหลังสามคนละครับ ผลการแข่งขันจบลงด้วยการเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นับจากนั้นอีกแปดเกมรวมเป็นสิบเกม มีเพียงสองแมตช์เท่านั้น ที่เขาไม่ต้องรับบทเป็นแบ็กซ้ายนั่นก็คือนัดชนะอุทัยธานี เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์และถล่มเมืองทองห้าประตูต่อสองแม่ดูให้ดีครับสองนัดที่พิธิวัฒน์เล่นตรงกลางเกมรับทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่งถล่มทลายกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นถ้าไม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ด้วยตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ถูกขยับมายืนตรงนี้ในระหว่างการแข่งขันนั่นเองครับ การจัดตัวผู้เล่นไม่ถูกตำแหน่งไม่ตรงตำแหน่งเอาเกมรับมาเล่นแบ็กซ้ายแบบนี้ มันเป็นจุดเริ่มของหายนะกัดกร่อนในจิตใจของนักเตะอย่างตัวพิธิวัฒน์ทำให้ฟอร์มของเขาโดยรวมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา drop ลงไปอย่างเหลือเชื่อ โอ้แม่เจ้าโดยเฉพาะในถ้วย เอ เอฟ ซี Champions League ตั้งแต่รอบเพย์ออฟมาจนถึงรอบแบ่งกลุ่มพิธิวัฒน์เล่นแบ็กซ้ายทุกเกม แต่มีเพียงนัดเดียวเท่านั้นที่เจ้าตัวอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาที นั่นก็คือแมตช์ที่แพ้กับอุนซานฮุนไดหนึ่งประตูต่อสามแม้ว่าผลงานโดยรวมของเขาจะไม่ถึงกับแย่นักด้วยมาตรฐานของตนเองรวมไปถึงความเข้าใจเกมและแท็กติกที่ทำได้ตามแผนของโค้ชแต่ตำแหน่งจริงๆของหมอนี่คือกลางรับนะโค้ชเอ้ยดังนั้นการขยับออกไปยืนทางฝั่งซ้ายจึงเหมือนลดทอนศักยภาพของอดีตกัปตันทีมเชียงรายล่ะครับโอ้โห แล้วลดไม่ลดธรรมดาครับจากตรงกลางไปอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายเล่นแบ็กซ้ายด้วยมันลดเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้แม่เจ้าปัจจุบัน บีจีปทุมมีแบ็กซ้ายธรรมชาติอยู่ถึงสองรายนั่นก็คืออภิสิทธิ์และวัฒนากรแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ทั้งคู่ไม่อาจสอดแทรกตำแหน่งสู่ชุดแรกได้อย่างสม่ำเสมอครับเพราะว่ามีพิธิวัฒน์ขวางอยู่นะเหรอโค้ชธงโอ้แม่เจ้าคิดได้อย่างไรครับโอ้โหจะโชว์เหนือโชว์เหนือไปไหนเป็นไงล่ะโอ้แม่เจ้าไปซะแล้วก็เข้าใจได้นะครับว่าแผงมิดฟิลด์กระต่ายแก้วนั้นอุดมไปด้วยนักเตะผู้เล่นชั้นยอดเพราะเอาแค่สารัชกับชนาธิปก็แทบไม่เหลือพื้นที่ให้ใครแล้วไหนยังมีชาววัดวีรชาติฉัตรมงคลทองคีรีอีกสองหน่อรวมไปถึงอันวาเรสที่ฟอร์มดีวันดีคืนแบบนี้โอ้แล้วจะมีช่องไหนให้พิธิวัฒน์ได้ลงไปสอดแทรกบ้างระนี่เลยต้องไปเล่นแบ็กซ้ายอย่างนั้นหรือมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจว่าจะส่งใครลงสนามพิธิวัฒน์ก็เก่งครับสารัชก็กัปตันชนาธิปก็ดีที่สุดของประเทศโอ้แม่เจ้าใครเป็นโค้ชคงปวดหัวนะธงเนาะสุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นว่าพิธิวัฒน์ต้องขยับไปยืนเป็นฟูลแบ็กจำเป็นและจากผลงานที่ผ่านมาของ บีจีปทุมยูไนเต็ดที่ลงเล่นไปแล้วนะครับแม่ใกล้จะจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เสียแล้วนะครับท่านผู้ชมแถมยังเปลี่ยนโค้ชธงชัยสุโกกีมาเป็นเทกุระครับโอ้แม่เจ้าสามมันบ่งบอกถึงทัพกระต่ายแก้วยังห่างไกลจากบุรีรัมย์แบงคอกยูไนเต็ดและรวมไปถึงการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ยังรักษามาตรฐานของตนเองได้อย่างสม่ำเสมอกว่านั่นเองครับส่วนตัวพิธิวัฒน์เองถ้ายังได้เล่นแบ็กซ้ายต่อเนื่องเรื่อยๆจากที่กำลังพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเขาอาจจะหยุดชะงักเพราะความไม่เป็นธรรมชาติในการเล่นนั่นแหละครับมันไม่ใช่ผลดีเลยกับสโมสรและก็ทีมชาติและตัวนักเตะเองนะครับแหมแล้วใครจะรับผิดชอบวันนี้แต่ก็ยังดีหน่อย บีจีปทุมยูไนเต็ดในมือของเทกุนั้นก็คือให้พิธิวัฒน์เล่นมิดฟิลด์ตัวรับชัดเจนมากๆครับแต่ก็พูดตามความเป็นจริงครับการย้ายจากเชียงรายยูไนเต็ดมาสู่ บีจีปทุมยูไนเต็ดนั้นแม้ว่าผลงานเขาจะไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนคิดแต่มันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยเป็นถึงตัวแทนในตำแหน่งตัวจริงกองกลางทีมชาติกันเลยทีเดียวแต่พอมาในที่แห่งนี้ บีจีปทุมยูไนเต็ด แม้แต่สารระบบทีมชาติก็ไม่ติดอยู่ในตัวเลือกลำดับแรกๆอีกเลย บวกกับสโมสรต้นสังกัด ก็ดันซื้อนักเตะในตำแหน่งเดียวกันเข้ามาเพิ่มอีกมากมายทำให้โอกาสลงสนามของเขาอาจจะไม่เหมือนเดิม รวมถึงโอกาส comeback ทีมชาติก็น้อยลงไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นหากเจ้าตัวมีข่าวว่ากำลังจะถูกพิจารณาให้ย้ายออกจากทีมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกและนั่นอาจจะเป็นผลดีมากกว่าที่เขาจะอยู่ที่เดิมกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดแห่งนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับแฟนๆของนักเตะปิดทองหลังพระคนนี้นะครับอดีตกัปตันทีมของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับต้องรอติดตามรับชมนะครับว่าเขาจะออกจาก บีจีปทุมยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่ออัปเดตข้อมูลผลงานของทางช่องเราและฝากแล้วก็กดคอมเมนต์กันเยอะๆจัดหนักจัดเต็มกันมาเลยนะครับที่สำคัญดูโฆษณาให้จบไม่กดข้ามนะครับยาฮู